จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ สมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลี สกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีวิตามิน เอ ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน บี สิบสอง สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ สิบบาท
สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ตำรวจชุดสืบสวนโรงพักชนแดนรับแจ้งเหตุมีคนพบกะโหลกศีรษะมนุษย์และชิ้นส่วนมนุษย์บริเวณพื้นที่ป่ารกร้างในหมู่ที่หนึ่งตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมอาสากู้ภัยชนแดนสงเคราะห์และอาสาสมัครร่วมกตัญญูชนแดนอำนวยความสะดวกในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นป่ารกร้างใกล้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงซึ่งสถานที่แห่งนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาพบกับกะโหลกมนุษย์ข้อต่อกระดูกสันหลังและกระดูกเชิงกรานที่มีร่องรอยคล้ายถูกสัตว์กัดแทะกระจายกันอยู่นอกจากนี้ยังพบเครื่องรางคล้ายกระตุกคาดเอวที่ทำขึ้นจากไม้จำนวนสองดอกคาดว่าเป็นของผู้ตายตกอยู่ในที่เกิดเหตุเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายเป็นชายวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนโดยในการตรวจสอบที่เกิดเหตุยังไม่พบกระดูกชิ้นส่วนอื่นๆแถมในที่เกิดเหตุยังไม่พบเสื้อผ้าของผู้ตายอีกด้วย ขณะที่ข้อมูลจากทางตำรวจในพื้นที่อำเภอชนแดนยังไม่มีรายงานการรับแจ้งคนหายจึงทำให้ไม่มีข้อมูลว่าเจ้าของโครงกระดูกรายนี้เป็นใครเสียชีวิตด้วยตนเองหรือจากการถูกทำร้ายร่างกายกันแน่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ต้องส่งโครงกระดูกที่พบตรวจสอบหา ดี เอ็น เอ ที่สถาบันนิติเวชเพื่อจะได้ทราบว่าผู้ตายเป็นใครต่อไป
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า